ได้ยินเทวดาเว้ากัน <laughs> พ่อทานอะไรดีพ่อ มีอะไรจะแม่ แอปเปิ้ลค่ะ ลูกต้อมทานอะไรคะ แอปเปิ้ลครับ ตุ๊กตาละลูก แอปเปิ้ลค่ะ แม่ก็ปาดส่งให้ลูกลูกวิบุญโอ้โหจะควบ ยกมือไหว้ขอบคุณครับ ให้ลูกสาวขอบคุณค่ะให้ผัวขอบใจจ้า เทวดาเว้าหมดนั้นปะ บ้านนี้ยักษ์บันดงบาดนี้ ยักษ์บันดงบันเซนสุขปุ่นนี่ หันว่าเว้าเรื่องไก่ตีบ่แล้วจักเทื่อดอก สิสแตกบ่หรอกเขาเดียวเด้อเพิ่น นี่ยาก อย่าเป็นยากผู้เป็นเมียได้บุญต้องได้เต็มที่ใหญ่ผัวบ่ฮู้สอนผัวเลยสมไม่ได้มาวัดมาว่าคำว่าบุญบ่เป็นมานั่งเฝ้าพระเด้ ใจดีเป็นบุญ ฮะคือผู้ใดผัวเจ้าสู้จังซี่คือกัน ถ้าเมียพี่บาทมึงคว้างกันใส่ตะหนากูบอก อีห่านี่มึงมามีผัวผมมึงยังมาแย่งผัวกู หมายว่า แต่เมียผู้มีบุญเมียสลาดจังได บัดได้เห็นผัวไปนั่งกินอยู่ห้องอาหารเออ ว่าแต่ผัวแล้วเห็นเราไม่รู้จักกัน ทั้งๆที่ใจ มึง มึง เห็นปะ เขาต้องข่มจิตข่มใจเอาไว้ เพราะนั้นมากลับมาบ้านมันยังกระสร้างมันในในหัวใจเราบัดนี้ตกนรกเลยได้ถ้าเครียดให้เขา เบิ่งจิตเฮาซะก่อนอย่าทำร้ายตัวเอง
นั่นแหละเกิดชาติใดเจ้าก็เป็นแม่ยิ่งบ่เศร้า
เออสร้างเขาเออสร้างเขามันเว้าขึ้นสร้างเขา
เจ้าก็สิออกลูกบ่เศร้า ออกลูกม่วนสบบ่
เมื่อแรงจังเว้ากัน
เออ
ความคิดขาแม่มาโลดอย่าอย่ามาพาเหตุเป็นซั่นเถียงเจ้าของบ่เจ้า
ถามเบิ่งแล้วแม่ใหญ่ออกลูกม่วนบ่ บ่เด้อฝากตายพุ่น
เห็นบ่ผู้ลางคนเครียดแห้งๆยิ่งเลยแม่นบ่ล่ะ
เออ ผู้ลางคนอ้าว
แต่บาดนี้ผู้ผู้ฉลาดได้ผู้มีปัญญาแม่นบ่
อ้าว อ้าวกูจะสิกูบ่เอาแม่มันดอกผัว
บ่แต่คำมายังมาแรงผัวลบมา
ห้องคือคือทั่ว
กินข้าวบ่แม่
หรือมีอยู่เบาชัยภูมินี่ออกลูกม่วน
ก็กินตัว สิไปท่าพ่อพ่อก็ไปกินแซ่บกว่าเก่า
เปิดเพลงในสูกูจะออกลูก ตึงหนึ่ง
แม่ก็กินข้าวแกงพะอีโฮม
ตึงตึงหนึ่งมาเด้อมามวนน้ำกันเด้อกูจะออกลูกตึงตึงตึง
บ่คือเพิ่นละได้กินต้มยำต้มยำปลา
ตึง ปึ๊บปึ๊บ
โรแมนติกพะโล้เนาะพ่อเนาะ
มีแต่ฝากตายตัวเบิดทุกคน
โอ้ยก็ไปสลาก็นายกอบตบ่ว่าให้ไปทำหน้าที่แทนไปสลาก็เราก็บ่ได้ตั้งใจบ่ได้ดอก
จะว่าเกิดเป็นไม่ยิ่งมันยากออกลูกนี่ละ เป็นผู้ชายมันสำบายตัว
อย่าไปถิ่มเสโม
จะว่าสินคอ
ก็บ่ได้ถิ่มเสโมดอกเขาก็มีกันบ่ได้นี่พอนี่เมียน้อยก็หลายๆบัดนี้อบตก็คือกันก็หลายคนคือกัน
คอกาเม่นี่พวกใดเล่นเมียเขาเล่น นั่นแหละเกิด
มันเป็นประสบการณ์ของของผู้ชายก็ให้ลูกถ้าแม่เป็นคือพ่อคือพ่อล่ะบ่ได้บ่ได้แล้วบ่ได้บ่ได้ พ่อคือมันจักเว้าเอาแต่ใจเจ้าของ เห็นความมักของแม่เป็นขี้ก็คือบ่บอกมามากินซะให้มันแล้วมันเอ้ย เอาดีๆ เจ้าก็ต้องเข้าใจเรื่องผู้ชายที่ละพวกสสนี่เกือบหมดทุกคนละเจ้ารู้จักบ่ มันเพื่อที่อ้างไปหรอก อันนั้นเป็นเรื่องของเขาก็เจ้าเยอะสิจมหลายก็เปิดโอกาสให้ผู้ชายแน่เออแม่ผิดที่สัน ไม่เป็นไรถ้าแม่ผิดแม่ยอมรับ แต่งขันหาโลดวิธีปราบผัวเจ้าสู่ ดอกไม้หาคูเทียนหาคูโลดเมียนเมามาเลย เอาให้กราบได้ผัวว่าสันอีหยังบาด กราบผัวนี่ล่ะโอ้โอ้อีหยังรอบัด กราบเทื่อเดียว โยกขันหาคือโลดก้มหัวลง นะโมตัสสะภะคะวะโตเว้ากันก่อนอะระหะโตเว้ากันก่อนสัมมาสัมพุทธัสสะ อีหยังเนาะบัดนี้เนาะเมียกูเนาะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเว้ากันก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตบูมาโลด บัดแต่ก้มหัวตอนนั้นล่ะผีเฮือนผีซ่านผีปูญาตายายเทพพยดาทั้งเบิดโอ้ยอีนางนี่จะมึงเป็นปิกุลสตรีเนาะอุจักอ่อนจักหน่อมจักตนเฮ็ดกับผัวดีดีผัวก็ซัว ปู่ย่าตายายก็ส้มยืนเบิ่งปั๊บบัดแต่ผัวจับขันหากึบสั่นเลยใหญ่บ่เสือล่องโลด กูสิว่าจังได๋เนาะบัด กูก็เฮ็ดบ่ถึงอีหลีเนาะบัด ผิดไปไหนก็ยังบ่ยอมด่าผัวอยู่กูก็เงินบ่โดน ข่อยก็ขอโทษเจ้าคือกันนะเฒ่าเด้อ มันเป็นความผิดของข่อยคือกันเด้อ หัวก็ย่องย่อง โอ้ย แต่งตัวก็บ่เบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเขาเฉพาะเขาป่าเด้อ จะว่าอาตมาอยู่วัดนี่พ่อแนวแปลกๆได้ใหญ่ จังสี่ก็มีคือกันล่ะล่ะด่าผัวบ่เศร้า ขี่รถละรถเก๋งฮอนด้าซีวิกพุ่นใส่กระโปรงขาดนั่งอันนี้ผัดเล่แหล่ หัวย่องย่องบ่แม่นได้ฟังดอกพ่อ ปากกระบาลเพอเวอร์บาด ถ้าลิปสติกเลี้ยวเบิ่งไกลๆว่ามันก้นไก่ โอ้ย อาตมาเลี้ยวเห็นผ้าผ้าอยู่เป็นหมู่ได้เด้อผู้นั้นยากมากแล้ว เขามากะกาว่าแม่นฟักลาบ โอ้ยนมเพิ่นก็อดงามนี่แหละว่าจันก็ ยังมาโซ่นมอยู่ แม่นยังเราอาตมาว่ามาเพิ่งบารมีหลวงพ่อ เพิ่งอีหยัง
อีกแล้ว โอ้ย
เขาว่าบารมีหลวงพ่อหลายมาตัวเขาล่ะไปเชื่อเขาเห็นยัง แม่นยังเราผัวเขาน้อยมีเมียน้อย เฮ็ดจังได๋ล่ะ มาหาหลวงพ่อเฮ็ดจังได๋สิได้ผัวคืน ผัวเสียสิให้ภาพบ่ไปนำ
อืม จบ
ติดต้นได้หลวงพ่อ ลูกนำกันสองคน ลูกก็สิเป็นอย่างละเรื่องของชูตัว ติดต้นได้หลวงพ่อแต่